สงครามชายแดนพิพาทครั้งแรกในรอบ 50 ปี การปะทะกันระหว่างอินเดียกับจีนครั้งล่าสุด มีข่าวว่าทั้งสองฝ่ายเริ่มต้นปะทะกันในวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2563 สาเหตุที่ทั่วโลกให้ความสำคัญกับการปะทะครั้งนี้ เนื่องจากทั้งสองประเทศเป็นมหาอำนาจด้านนิวเคลียร์ กล่าวคือ มีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองทั้งคู่ และจะส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์หลายประเทศ เช่น ข้อตกลงการค้าต่างๆ รวมทั้งประเทศไทยด้วย หากบานปลายเป็นสงครามจะเป็นเรื่องใหญ่ จุดที่ปะทะ พื้นที่พิพาทใหญ่ ๆ มีสองจุด คือ บริเวณรัฐอรุณาจัลประเทศ ตั้งอยู่ตรงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย และพื้นที่อักไซชิน ตั้งอยู่ภาคตะวันตกของอินเดีย ทั้งสองจุดเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เพราะเชื่อมระหว่างจุดปกครองตัวเองชินเจียงอุยกูร์และเขตปกครองทิเบตของจีน จุดปะทะล่าสุดคือบริเวณอักไซชิน บริเวณหุบเขากัลวาน ซึ่งอยู่บนสันเขา เป็นเส้นพรมแดนระหว่างจีนกับภูมิภาคลาดักห์ในแคชเมียร์ อยู่ภายใต้เขตการปกครองของอินเดีย
จุดที่ทับซ้อนกันอยู่มีระยะทางประมาณกว่า 4,000 กิโลเมตร มีปัญหากันมานาน เนื่องจากเป็นเส้นแบ่งพรมแดนธรรมชาติ จึงกำหนดตายตัวไม่ได้ เพราะเป็นพรมแดนที่กำหนดด้วย แม่น้ำ ทะเลสาบ หิมะ ซึ่งปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ส่งผลทำให้เกิดการลาดตระเวนสามารถคลาดเคลื่อนได้ ซึ่งการปะทะระหว่างทหารทั้งสองประเทศก็มีมาเรื่อยๆ แต่ครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุดในรอบ 45 ปี ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการสูญเสีย ปัญหาเหนือพื้นที่พิพาทที่แก้ไม่ตก พื้นที่พิพาทที่แก้ไม่ตกมายาวนาน โดยทางอินเดียเริ่มสร้างถนนเลียบเส้นแบ่งพรมแดน บริเวณเขตควบคุมตามความเป็นจริง ทำให้จีนไม่พอใจ เพราะกลัวว่าอินเดียมาสร้างถนนตรงนี้ จะทำให้อินเดียสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้ ในขณะที่อินเดียเองระบุว่าเป็นการก่อสร้างถนนในเขตแดนของตน ความไม่ลงรอยกันในเรื่องนี้ส่งผลทำให้ทั้งสองฝ่ายต่างเสริมกำลังทางการทหารเข้าไปในพื้นที่ รวมถึงมีการลาดตระเวนที่เข้า เข้มงวดมากยิ่งขึ้น
ปะทะด้วยก้อนหิน ท่อนเหล็ก ไม้ติดตะปู การปะทะในครั้งนี้ไม่เหมือนที่เราเคยได้ยิน เนื่องจากไม่มีการใช้อาวุธหนัก เช่นการใช้อาวุธปืนและระเบิด สาเหตุเพราะจีนกับอินเดียมีการทำข้อตกลงเมื่อปี 1996 ว่าไม่ให้ใช้อาวุธ เนื่องจากจะลุกลามไปเป็นสงคราม การปะทะครั้งนี้จึงมีเพียงแค่ก้อนหิน ท่อนเหล็ก หรือไม้ติดตะปูเท่านั้น ทั้งสองฝ่ายเปิดฉากปะทะกันราว 3 ชั่วโมง แต่นั่นก็ทำให้มีทหารอินเดียเสียชีวิตมากถึง 20 นาย ส่วนจีนมีรายงานที่ไม่แน่ชัด แต่ทางอินเดียรายงานว่าจีนมีนายทหารที่บาดเจ็บและเสียชีวิตราว 45 นาย ชาวอินเดียเรียกร้องให้รัฐบาลคว่ำบาตรการค้ากับจีน การปะทะที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนอินเดียไม่พอใจ ที่เดลีมีประชาชนมาถือป้ายประท้วง เรียกร้องให้รัฐบาลแบนสินค้าจากจีน และยกเลิกการค้ากับจีนไปเลย เพราะถ้าย้อนไปดูข้อมูลทางเศรษฐกิจในปัจจุบันชี้ให้เห็นว่าตัวเลขการค้าระหว่างอินเดียและจีนมีมูลค่ามากกว่า 90,000 ล้านเหรียญดอลลาร์ แต่ในจำนวนนี้อินเดียเสียเปรียบดุลการค้าให้กับจีนเป็นจำนวนกว่า 8 เท่าตัว พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลอินเดียคว่ำบาตรทางการค้ากับจีน
มีการเอาภาพผู้นำจีนอย่างสี จิ้นผิง มาเผาทิ้งด้วย แต่หากมีการแบนสินค้าจากจีนจริงๆ อาจส่งผลแง่ลบกับอินเดียมากกว่า เพราะอินเดียนำเข้าสินค้าจากจีนจำนวนมากกว่าที่จีนนำเข้าจากอินเดีย โดยอินเดียอาจจะผลิตสินค้าได้ไม่เพียงพอต่อจำนวนประชากรที่มีอยู่ถึง 1,300 ล้านคน รวมทั้งสินค้าจากจีนก็มีราคาถูกด้วย คนชนชั้นล่างของสินค้าจากจีน หลังเกิดการปะทะ รัฐมนตรีต่างประเทศทั้งสองประเทศก็ยกหูโทรศัพท์หารือถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งด้านการทหารและการทูตทั้งสองเห็นตรงกันว่าจะไม่ให้เหตุการณ์ความรุนแรงนี้เกิดขึ้นอีก โดยวันที่ 23 มิถุนายน 2563 จะมีการประชุมเข้าร่วมเพื่อหาทางออกร่วมกันเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม นักวิเคราะห์มองว่า ทั้งสองประเทศไม่ได้ต้องการให้เกิดสงครามและความขัดแย้งบานปลาย จึงต้องการเพียงรักษาสถานการณ์ให้อยู่ในจุดที่ควบคุมได้เท่านั้น
จีน-อินเดียใช่อื่นไกลมีภูมิประเทศและประวัติศาสตร์ร่วมกันยาวนาน ถึงแม้ในประเด็นปัญหาความมั่นคงและพรมแดนจะทำให้สองประเทศนี้บาดหมางกัน แต่ใช่ว่าจะไม่มีมุมที่รักกันเลย สถานีโทรทัศน์ CGTN ของจีน รายงานว่า ทั้งสองประเทศนี้ต่างแชร์หลาย ๆ อย่างร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็น ในเชิงภูมิศาสตร์ จีน-อินเดียแชร์เส้นแบ่งพรมแดนราวกว่า 4,000 กิโลเมตร ส่วนในเชิงประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศดำเนินมายาวนานกว่า 2,000 ปี แม้จะเคยทำสงครามร่วมกันในปี 1962 ในครั้งนั้น อินเดียกล่าวหาจีนว่าได้ไปยึดครองดินแดนของอินเดียในเขตแคชเมียร์ และยังคงนำมาซึ่งความขัดแย้งในปัจจุบัน แต่สิ่งที่อินเดียและจีนควรทำมากที่สุดในช่วงเวลานี้คือ หวนคืนความทรงจำระหว่างสองประเทศและนึกถึงอนาคตของกันและกันมากขึ้น จีนและอินเดียคือเพื่อนบ้าน ทั้งสองมีความต้องการที่จะกลายเป็นประเทศมหาอำนาจ ซึ่งทางเดียวที่จะเป็นไปได้คือ ทั้งสองต้องไว้ใจซึ่งกันและกันในการมองภาพอนาคต